โอซาว่า
<laughs> นี่เหรอ ถ้าไม่เห็นอันนี้
OZAWA RAMEN
<laughs> ชัวร์ เป็นร้านราเมงนะคะ ที่อยู่ในปั๊มปตท แถวซอยร่มไทร นี่ลากินอยู่นะ คนนี้เขามากินแล้วเขาบอกว่าโอเค เนี่ยเป็นเป็นเซตก็ร้อยสี่สิบห้าบาทร้อยสามสิบ เดี๋ยวมาดูกันว่า อร่อยไหม มีที่จอดรถหน้าร้านสะดวก อร่อย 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 <laughs> ทำเสียงแบบคุณหลิน
อร่อย
<laughs> อันนี้คือมิโซะราเมง อันเหมือนกันปะ
หมู
<laughs> อันนี้เป็นคาราเกะนะคะ แต่คาราเกะแบบชิ้นใหญ่ ไม่ต้องแย่งกัน อิ่มไหมคะ?